ไปไหนดีอ่ะ หมู่บ้านแล้วกัน ใครตามไม่ตามไม่รู้ ผมจะโดดไปหมู่บ้าน นั่นไง มีคนตามกันมาจริงๆด้วย สบายสบายเพื่อน เอ้ยเบอร์เบอร์เขียว เอ้ย เบอร์เหลืองไปแล้วอ่ะ เบอร์เหลืองรีบอ่ะ เบอร์เขียวรีบว่ะ เบอร์เขียวรีบ ไม่ใช่เบอร์เขียว เบอร์เหลืองรีบ เดี๋ยวเฮียพาไปเที่ยวเอโน สบายสบายเพื่อน หมู่บ้านนี้ ไม่มีใครมากับเราหรอก เราไปถึงแบบสบายสบาย ต้องติดหนึ่งในสิบเลยนะเพื่อนนะ ท้ายดีติดหนึ่งในห้านะเพื่อนนะ มีมากับเราไหม ไม่มี ไม่มีใครอยากมากับเราเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน ถือว่าเลี้ยงไว้อยู่ในวง เต็มที่เพื่อน โดดชนฝาไปทีนึง เริ่มการฟาร์ม เอ้ย เบอร์เขียวแตกว่ะ เอ้ย เบอร์เขียว เบอร์เหลือง เบอร์หนึ่ง ใครมาป่าแฟตเล่น สงสัยทำภารกิจแง่เลย อะไรของมัน ว่างหรือไงวะ
Five minutes later.
เอ้ย มาแล้ว จัด เสือกไม่ขับเองด้วยมึงนี่นะ มีบ้านขวา เราจะไปแคมป์กันบ้านขวา มึงไม่ขับแน่ๆกูรู้ได้สองแล้ว หาอีกตัวหนึ่ง มีอะไรบ้างอะ เออไม่เอาอะ เกราะมา มีจุดล่างเลย เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยไปหยิบปืนอะไรมาน่ะ เฮ้ยแล้วไปทิ้งปืนนั้นทำไมอ่ะ ฉันไปหยิบปืนอะไรมา เสือกไปหยิบกลอซ่ามาทำไมอ่ะ ผิดแผนยับเลยทีนี้ ไป เสือกเปลี่ยนปืน จบเลยเปลี่ยนปืน กดผิดชีวิตเปลี่ยน เสือกไปหยิบกลอซ่ามาโอ้ เอาเลยเพื่อนไปไหนก็ได้ เซ็งเลยกดผิดนะไม่หยิบมาทำไมกลอซ่า เคลียร์ quest ซะหน่อย ยิงได้สองตัวเอง แล้วกอซ่าไม่เคยเล่นด้วยไปเจอก็เปิดเลย กลัวอะไรวะ ไปเก็บดิ เก็บเก็บไอ้หนูเก็บ เก้ากระสุนมา เอาตายเฉย เอาเหลือคนเดียวเฉย เอาเจอเฉย ใช่ เราโดนสกัน เอ้ย จะไม่ยอมออกมาจริงเหรอ เรียบร้อย มันไม่ยอม มันไม่ยอมออกมา นี่อะ อ๋อ มันเห็นอยู่แล้ว ต้นไม้ข้างบน โอเค ไม่ยอมออกมา